สวัสดีค่ะ พูดถึงเรื่องที่ดินนะคะ ก็มีภาพตัวอย่างที่บอกขายอยู่นะคะ มาให้ดูด้วย ก็คือจะบอกข่าวดีสำหรับคนที่คิดจะขายที่ดินนะคะ ในปีหน้านะคะ ฟังข่าวนี้ดีๆนะคะ เป็นข่าวดีมากมายนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะว่าที่ดินหลังจากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เป็นต้นไปที่ดินจะขึ้นอีกเท่าตัว ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรเห็นปู่กระซิบมาอย่างนี้นะข้างบนบอกมาว่า ที่ดินจะมีราคาใครที่จะขายตอนนี้ก็ ถ้ายังไม่ขายได้รอไปเลยให้เลยกุมภาพันธ์ 2565 ไปก่อนนะคะ ที่ดินจะปรับอีกเท่าตัว อย่างแปลงเนี่ยที่เอามาลงให้ดูเนี่ยบอกอยู่ที่ 35 ล้านนะคะ แต่ปู่บอกว่าถ้ารอถึงกุมภาปีหน้าไปแล้ว เมษา มีนาเมษาไปแล้ว ที่ดินตรงนี้ราคาอยู่ที่ 60 ล้านนะลูก ลูกจะทิ้ง 25 ล้านในไม่กี่เดือนหรอ แต่ก็บอกไว้นะ ถ้าใครจะซื้อเก็งกำไรก็ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่หลอกไม่ขู่นะคะ ลองดู เดี๋ยวที่ดินของใครที่จะบอกว่าหลายๆคนที่เขาบอกขายแล้วขายไม่ได้นะ แต่ที่ต้องไม่ตาบอดนะคะ ที่ต้องติดถนน ที่ต้องมีทางออกได้นะคะ แล้วก็ต้องมีหลักฐานพร้อมนะคะ ถูกต้อง อันเนี้ยเราจะได้นะคะ ขายได้นะคะ ปีหน้าฟ้าเปิดนะคะ ฟ้าเปิดให้ขายที่ได้ในราคาที่สูง เหมือนต้นไม้เห็นไหมคะ ต้นไม้ต้นบอนจากที่ราคา 30 50 100 200 ตอนนี้เป็น 300 500 1,000 10,000 20,000 50,000 ก็ประมาณนี้ แล้วที่ดินนะคะ ตอนนี้ที่ดินตอนนี้อยู่ในราคานี้ ใครที่คิดว่าจะขายที่ดินตอนนี้ ถ้าสามารถชะลอไปถึงหลังกุมภาไปแล้ว ที่ดินจะปรับอีกเท่าตัวนะคะ อันนี้ก็บอกล่วงหน้าไว้ ไม่รู้ว่าปู่บอกมาแบบนี้นะคะ จริงหรือไม่จริงรอพิสูจน์นะคะ โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ